สบายดียามแลงเนาะ มื้อนี้มาเลี้ยงงัวคือเก่าพี่น้อง มาเลี้ยงงัวคือเก่า มาเลี้ยงงัวคือเก่า แอบหมายปองนางคนสวย เสียดายที่พี่ชายไม่รวย อยู่นะแม่ กินหญ้าถ้าแม่ สิย่างไปไสเด้อนี่ มาลัดมาทางหน้าอีกก่อน มีแต่พากันย่าง โอ้ย เพิ่นบ่ได้พากันกินหญ้าเลย อยู่ มา ลัดหน้าเพิ่นนี่แหละ จอดอยู่นี่ เลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัวตามทาง อากาศสิครึ้มๆ พอดี ว่าสี่ห้าโตหนึ่งดอก พวกหนึ่ง หญ้าสีเขียวๆ เป็นตาแซ่บเพิ่นว่า นำกันอยู่นี่ ตัวนี้ก็จ่อยๆ ซะ ตัวนี้ขายก็ได้ ตัวนี้สิขายพี่น้องเอ้ย นี่หมากกระดิ่งกระดิ่งนี่สิขาย ไผอยากได้มาต่อเด้อนี่เด้อ ขายบ่แพงตัวนี้ 3-4 พันนี่แหละ ตัวกระดิ่งกระดิ่งอยู่นี่ มันจ่อยขายออก ไผเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ มาเลี้ยงงัวยามแลง มื้อนี้มาผู้เดียว ลูกสาวก็บ่มานำซ้ำ มื้อนี้ลูกสาวอ้วนๆ อ้วนๆ ตุ้ยๆ น่ะบ่มาซ้ำ ไปแม่ แม่ อยู่นำหมู่พุ้น หากินผันแยกกลุ่มงัวตัวนี้ ไป ไปอยู่นำหมู่ เฮ้ย เมือแล้วเว้ย ค่ำแล้ว ไล่งัวเมือก่อนพี่น้องเอ้ย ไปไหม แล่น ขอสัญญากับน้ำตาแม่ ตั้งใจสิเจ็บโต เมือ เมือ ไปแม่ตัวนี้ เฮ้ย มาเลี้ยงงัว ซาเล้งแก่มาพี่น้อง ซาเล้งแก่มา มาละ ซาเล้งแก่มาด่างตัวหนึ่งขายไปบางที มาได้กินอิ่มแล้วเต้นดาวเต้นดอง ไปเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มาอยู่หยังนั่นนี่ ไปไหม ไปนำหมู่พุ้น หัว อยู่ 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 ค่ำแล้ว สุสิไปไสเดี๋ยวนี้ มา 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 มาพี่ มาอยู่นี่ มา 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 กินเฟืองพี่